สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานนะคะ ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2557 นะคะ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือตัว QTC นะคะ อันนี้ QTC ก็ขายพวก หม้อแปลงไฟฟ้านะคะ ลูกค้าก็จะมี 3 ส่วนคือลูกค้าที่เป็นเอกชนนะคะ ลูกค้าภาครัฐนะคะ แล้วก็ตัว ส่งออกไปอย่างต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีผลกระทบด้านการเมืองด้วยเหมือนกันนะคะ ในปี 2556 เนี่ยรายได้ของทั้งปีเนี่ยก็ต่ำกว่าแผนที่เขาประมาณการไว้นะคะ แล้วก็รายได้ลดลงไป 16.21% year on year อันนี้เป็นเพราะว่าโครงการต่างๆของภาครัฐเนี่ยเขาพลาดการประมูลของหน่วยงานภาครัฐไปนะคะ แล้วก็บาง ลูกค้าในต่างประเทศเนี่ยบางรายเนี่ยก็มีการเลื่อนรับสินค้าก็ทำให้ตัวรายได้โดยรวมของเขาลดลงไปนะคะ บวกกับเรื่องการแข่งขันที่มีการแข่งขันรุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็มีการปรับราคาลดราคาให้สินค้าด้วย ส่งผลให้ตัว gross margin ของเขาลดลงนะคะ จากปี 55 อยู่ที่ 27.54% มาเหลือ 26.31% นะคะ เลยทำให้ตัวกำไรสุทธิ ลดลงมาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ จาก 118 ล้านบาทมาเหลืออยู่ที่ 71.43 ล้านบาทนะคะ ลดลงไป 37.32% นะคะ ก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผล 21 สตางค์นะคะ โดยที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 29 มีนาคม แล้วก็จ่ายเงินปันผลวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ถ้ามาดูแนวโน้มของปีนี้เนี่ย เราก็จากที่ฟัง Opp Day เนี่ยก็ในเรื่องของตัวแนวโน้มเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเน้นเรื่องการจำหน่ายไปยังต่างประเทศมากขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของภาคเอกชนมากขึ้น เพราะว่าปัญหาทางการเมืองเนี่ยจะทำให้เห็นได้ว่าการที่ยังไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยงานของภาครัฐเนี่ยที่จะเข้าไปประมูลงานให้การไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยในการซื้อสินค้าหรือการซื้อหม้อเครื่องหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้ค่อนข้างยาก ปัจจุบัน backlog ในมือของเขาเนี่ยมีอยู่ 230 ล้านนะคะ เป็นงานเอกชน 210 ล้าน ส่งออก 19 ล้าน แล้วก็ในภาครัฐมีแค่ประมาณแค่ 700,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเราก็มองว่าในเรื่องของปัญหาทางการเมืองนี่ก็คงจะทำให้งานภาครัฐของเขาน้อยลง เขาตั้งเป้ารายได้ของเขาทั้งปีไว้ในปี 57 ไว้ที่ 1,100 ล้านบาทนะคะ แต่เราก็conservative ในเรื่องของงานภาครัฐคาดว่าจะไม่ได้ไปตามเป้าของเขานะคะ เราปรับลดรายได้เดิมที่เราเคยทำไว้ 1,035 ล้านมาเป็น 920 ล้านนะคะ แล้วก็ในเรื่อง gross margin เนี่ยก็ถือว่าน่าจะดีกว่าในปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วถือว่ามีการเรื่องปรับลดราคา มีการแข่งขันรุนแรงนะคะ ในปีนี้เราก็มองว่าทิศทางน่าจะดีขึ้นนะคะ ก็มอง gross margin เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดนิดเล็กน้อยนะคะ จาก 26.31%มาเป็น 26.61%นะคะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นก็คงจะเกิด economy of scale ก็จะทำให้ gross margin ดีขึ้น bottom line เราก็มองว่าเพิ่มขึ้นมาเป็น 23.82% year on year นะคะ ราคาพื้นฐานเราปรับลงจากประมาณการเดิม เพราะว่าปรับประมาณการรายได้ลงนะคะ ราคาพื้นฐานมองอยู่ที่5บาท7สตางค์นะคะ อิงที่ PE 11 เท่านะคะ
KTB นะครับก็เป็นการรายงานนะฮะ แบบแสดงสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินประจำเดือนกุมภานะครับก็ถือเป็นธนาคารสุดท้ายที่ประกาศออกมานะฮะโดยทางด้านสินเชื่อเนี่ยยังคงโตขึ้น 0.3% เมื่อเทียบกับเดือนมกรานะฮะแล้วก็ทำให้ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยโตที่ 1.4% นะฮะส่วนทางด้านเงินฝากเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 2.1% นะฮะเมื่อเทียบกับเดือนมกราแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมาเพิ่มขึ้น 2.2% นะฮะโดยสัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากเนี่ยอยู่ที่ 90% นะครับจากเดือนก่อนที่ 92% สินเชื่อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคาดว่าจะมาจากสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนนะฮะของลูกค้าธุรกิจเป็นหลักนะครับทั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสินเชื่อของ KTB ยังคงโตต่อเนื่องนะฮะส่วนทางกับธนาคารอื่นที่ส่วนใหญ่สินเชื่อในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยลดต่ำลงนะครับแต่ KTB ก็ได้มีการปรับเป้าสินเชื่อลงเหลือ 4.5% นะฮะจากเป้าเดิมที่คาดไว้ 7-10% นะครับทางฝ่ายมองเป้าสินเชื่อใหม่นี้เป็นเป้าที่ค่อนข้าง conservative นะครับมากเมื่อเทียบกับเป้าของกลุ่มที่เฉลี่ยที่ 7.5-9% นะครับ KTB เนี่ยถือเป็นธนาคารที่มีความโดดเด่นทางด้านของเงินปันผลนะฮะเนื่องจากไม่ได้มีการจ่ายระหว่างกาลนะครับโดยเขาได้ประกาศจ่ายเงินปันผลของปีนี้เนี่ยออกมาที่88 สตางค์ต่อหุ้นนะครับให้ยิว 5.5% นะครับซึ่งจะขึ้น XD ในวันที่ 21 เมษายนนี้นะครับ ส่วนคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาส 1นะครับ เรามองอาจจะทรงตัวเทียบ Q on Q นะฮะจากไตรมาส 4 ที่มีกำไรสุทธิ หมื่นล้านบาทนะครับเนื่องจากค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยจะลดลงนะฮะแต่ปกติแล้ว KTB จะมีการจ่ายโบนัสนะครับในไตรมาส 1นะฮะซึ่งอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายพนักงานเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยที่มีกำไร 8.5 พันล้านบาทก็คาดว่ากำไรยังจะเพิ่มขึ้นสูงได้นะฮะตามการเติบโตของสินเชื่อนะครับ ทางฝ่ายอาจจะมีการปรับประมาณการนะฮะกำไรของKTB ในปี 57 ลงนะครับเนื่องจากธนาคารเนี่ยมีการปรับเป้าสินเชื่อลงนะครับอย่างไรก็ตามเราใช้ราคาพื้นฐานเดิมที่ 25 บาทก็ยังคงมีส่วนต่างอยู่นะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับตัว AOT นะครับก็มองในไตรมาส 2 แนวโน้มกำไรจะชะลอตัวลงนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามาดูใน 2 เดือนแรกนะครับ ของไตรมาส 2 ก็คือมกราคมกุมภานะครับเราพบว่าจำนวนเที่ยวบินเนี่ย โตชะลอลงมาอยู่ที่ 13.2% นะครับโดยเที่ยวบินในประเทศเนี่ยต่างประเทศเนี่ยโต 9.6 นะครับในขณะที่ในประเทศโตที่ 17.8 โดยผู้โดยสารนะครับที่ใช้บริการสนามบินเนี่ยโตลดลงมาเหลืออยู่แค่เพียง 2.4% นะครับโดยขาออกต่างประเทศเนี่ยลดลงประมาณสัก 4% นะครับส่วนเดินทางภายในประเทศเนี่ยยังเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 13% นะครับ การเติบโตที่ชะลอตัวลงเนี่ยหลักๆนะครับก็มาจากสนามบินสุวรรณภูมิเป็นหลักนะครับที่ผู้ใช้บริการจากต่างประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับโดยการเติบโตทั้งเที่ยวบินแล้วก็ผู้ใช้สนามบินนะครับหลักๆก็จะมาจากการเติบโตของสายการบินต้นทุนต่ำนะครับซึ่งมีอัตราการเติบโตของเที่ยวบินเนี่ยอยู่ที่ 29.6% แล้วก็ผู้ใช้บริการโตที่ 17.5% นะครับในส่วนของเดือนมีนานะตั้งแต่1ถึง23มีนานะครับการโตก็ยังชะลอตัวมากขึ้นนะครับโดยเที่ยวบินเนี่ยโตอยู่ที่ 9.7% นะครับแล้วก็ผู้ใช้สนามบินนะครับลดลง 2.7% แล้วก็พบว่าผู้ใช้บริการเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยลดลงนะครับเป็นเดือนแรกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะครับซึ่งอาจมาจากภาวะเศรษฐกิจในบ้านเราที่ชะลอตัว ลงนะครับเริ่มส่งผลกระทบชัดเจนขึ้นนะครับในขณะที่ผู้ใช้บริการต่างประเทศได้รับผลกระทบจากการชุมนุมประท้วงที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับจากตัวเลขนี้เราก็มองว่านะครับ ผู้ใช้บริการขาออกต่างประเทศที่เขาเรียกเก็บค่าภาษีสนามบิน700บาทเนี่ยที่ปรับตัวลงนะครับแม้ว่าผู้ใช้บริการภายในประเทศจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ว่าภาษีสนามบินเก็บที่100บาทเนี่ยเรามองว่าน่าจะเห็นรายได้ค่าธรรมเนียมการใช้สนามบินจะชะลอตัวในสัดส่วนที่สูงกว่าจำนวนผู้โดยสารที่ลดลงนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้กำไรจากการดำเนินงานปกติในไตรมาส 2เนี่ยลดลงหรือเติบโตได้ในระดับเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบประกอบกับเงินบาทเมื่อเทียบกับเยนนะครับยังอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับก็อาจจะมีการบันทึกขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาในไตรมาส 2ได้นะครับซึ่งในไตรมาส 2 ปีที่แล้วเนี่ยมีการบันทึกกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาสูงถึง 1,335 ล้านซึ่งก็จะทำให้กำไรสุทธิเนี่ยน่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับเรายังคงประมาณการ ตัวเลขในปีนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะพิจารณาอีกครั้งหลังจากประกาศไตรมาส 2นะครับแม้ประเด็นการเมืองในปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าจะคลี่คลายลงนะครับแต่เศรษฐกิจในประเทศที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงจากการที่ไม่มีรัฐบาลเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยเป็น low season นะครับการฟื้นตัวคงไม่สามารถชดเชยครึ่งปีแรกที่เป็น high season ที่เสียไปจากการชุมนุมประท้วงได้ทั้งหมดนะครับเรามองราคาพื้นฐานยังคงไว้ที่190 บาทนะครับปรับคำแนะนำลงมาเหลือแค่ถือนะครับ ตัวเซนเทลนะครับ เรามองในครึ่งปีแรกเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากการเมืองแล้วก็การบริโภคที่หดตัวลงนะครับ โดย ถ้าหากเรามาดูนะครับในเดือนมกรากุมภานะครับเราเห็นตัวเลขของ โรงแรมที่เซ็นทรัลเวิลด์กับลาดพร้าวเนี่ยมีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยลดลงนะครับ 42% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ 74% นะครับเนื่องจากการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นในเขตกรุงเทพนะครับอัตรา ค่าห้องพักนะครับก็ยังคงปรับตัวลงนะครับอันนี้ก็เลยส่งผลให้รายได้เฉลี่ยต่อห้องเนี่ยลดลงไปถึง 47% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับใน2โรงแรมนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเดือนกุมภาอัตราการเข้าพักนะครับ2โรงแรมนี้เนี่ยก็ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกรานะครับ ส่วนภาพรวมโรงแรมนะครับในประเทศนะครับเมื่อรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ 73% นะครับ ค่าห้องพักเฉลี่ยนะครับยังโตได้ที่ 7.9% นะครับแต่เนื่องจากอัตราการเข้าพักที่ลดลงจากปีที่แล้วนะครับที่อยู่ที่ 83% ก็เลยทำให้รายได้เฉลี่ยต่อห้องเนี่ยยังคงลดลงอยู่ที่สักประมาณ 5% นะครับและถ้าหากเรารวมมาลดีฟเข้ามานะครับก็คาดว่าอัตราการเข้าพักเฉลี่ยยังใกล้เคียงที่ 74% นะครับ ค่าห้องพักเฉลี่ยเนี่ยยังโตได้ 22% นะครับแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อห้องโตที่ 10% นะฮะซึ่งจะเห็นว่าตัวมาลดีฟเนี่ยถือว่าช่วยพยุงภาพรวมของธุรกิจโรงแรมเอาไว้นะครับส่วนในเรื่องของธุรกิจอาหารนะครับในเดือนมกราถึงกุมภาเนี่ยพบว่าตัว same store sales growth เนี่ยยังคงลดลงที่ 2% นะครับส่วน total sale เนี่ยยังโตได้ที่ 6.6% อันนี้ก็มาจาก สาขานะครับที่เปิดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ย ในไตรมาส 2นะครับก็จะเข้าสู่ช่วงของ low season ของธุรกิจโรงแรมนะครับแล้วก็ภายในประเทศเองก็ยังไม่มีปัจจัยหนุนที่จะป้อนให้การบริโภคภายในประเทศดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมองในครึ่งปีแรกเนี่ยผลกระทบก็จะยังคงมีอยู่นะครับส่วนการฟื้นตัวเรามองว่าจะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะคาดหวังการฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคในครึ่งปีหลังเป็นหลักนะครับ แต่เนื่องจากภาวะการชะลอตัวที่ต่ำกว่าเป้านะครับในช่วงของครึ่งปีแรกเนี่ยเรา จำเป็นต้องมีการปรับนะครับประมาณการนะครับอีกทั้งผู้บริหารของเซ็นเทลเองก็มีการลดเป้านะครับธุรกิจโรงแรมกับอาหารลงนะครับโดยเป้าของธุรกิจโรงแรมนะครับรวมมาลดีฟแล้วเนี่ยจากเดิมที่ตั้งเป้าอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 81-82% ก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 75-76% นะครับ ค่าห้องพักเฉลี่ยเนี่ยโตที่ 6-7% นะครับ รายได้เฉลี่ยต่อห้องโตที่ 3-4% อันนี้ปรับลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะโตถึง 10% นะครับแล้วก็ลดเป้าธุรกิจอาหารลงนะฮะจากเดิมที่คาดว่า same store sales เนี่ยจะโตที่ 5-6% ลงมาโตที่แค่เพียง 1-2% นะครับแล้วก็ ยอด การโตรวมนะครับหรือtotal sale เนี่ยจะโตอยู่ที่ 9-10% นะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการปรับลดนะครับในแง่ของรายได้เนี่ยลงประมาณ 9% นะก็กำไรสุทธิลง 23% นะครับมามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,522 ล้านบาทนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังคงโตได้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ 15% นะครับ เราปรับราคาพื้นฐานนะครับของตัวเซ็นเทลลงนะครับจากเดิม 44.50 บาทลงมาอยู่ที่ 38 บาทนะครับคำแนะนำก็ยังคงแนะนำซื้ออยู่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะมี warrant เข้าใหม่นะครับ2ตัวนะครับก็คือตัว TSF WAR 3นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับใน ซึ่งเป็นการ XA นะครับเมื่อวันที่ 24 มกราคมนะครับ 57 นะครับ ในสัดส่วน 3 หุ้นเดิมเนี่ยจะได้ 1 หุ้นใหม่นะครับ แล้วก็ทุกๆ 1 หุ้นใหม่ที่จองซื้อจะได้ 1 หน่วยของ TSF WAR 3 ฟรีนะครับจำนวนที่เข้าก็คือประมาณ 803 ล้านหน่วยนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ 1 หุ้นสามัญนะครับ ราคาใช้สิทธิ์ที่ 25 สตางค์นะครับ อายุ 1 ปี 2 เดือนนะครับ ใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นเดือนกุมภาพฤษภา สิงหา แล้วก็พฤศจิกายนนะครับ ครั้งแรกก็จะตรงกับวันที่ 30 พฤษภาที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็ 14 พฤษภาปี 58 นะครับ หากเรามาดูในเรื่องของการประเมินมูลค่าเหมาะสมนะครับ หากประเมินด้วยมูลค่าที่แท้จริง ก็โดยเอาราคาแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์นะครับ ตัว TSF WAR 3เนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ 34 สตางค์นะครับ แต่ถ้าหากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่า volatility เนี่ยสูงนะครับ อยู่ประมาณสัก 110% นะครับ เราทำ volatility คร่อมอยู่ระหว่าง 100 ถึง 120 นะฮะ risk free rate ที่ 2.09 dividend yield ที่ 0%นะครับ ตัว TSF WAR 3เนี่ยจะมีราคาเหมาะสมอยู่ที่ 38-40 สตางค์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว TTA WAR 4นะครับ อันนี้ก็จัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับ ก็คือ XA เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์57 นะครับ ในสัดส่วน 10 หุ้นเดิมนะครับ ต่อ 3 หุ้นใหม่นะครับ ทุก 1 หุ้นใหม่ที่จอง ทุกๆ 3 หุ้นใหม่ที่จองซื้อเนี่ยจะได้ 1 หน่วยของ TTA WAR 4นะครับ ฟรีนะครับจำนวนที่เข้าก็คือ 99.37 ล้านหน่วยนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อ 1 หุ้นสามัญราคาใช้สิทธิ์ที่ 18.50 บาทนะครับ อายุเนี่ยไม่เกิน 3 เดือนนะฮะใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นไตรมาสนะครับ ครั้งแรกก็จะตรงกับวันที่ 27 มิถุนา57 นี้นะครับ โดยหากประเมินเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับ หากประเมินมูลค่าที่แท้จริงนะครับ โดยเอาแม่ลบด้วยราคาใช้สิทธิ์เนี่ย TTA WAR 4นะครับ จะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ 3.30 บาทนะครับ แต่หาก ประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับ เราจะพบว่าตัว TTA WAR 4เนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ 9.1 ถึง 11.37 บาทนะครับ แล้วก็ตัว ข่าวของตัว OFM นะครับ Office Mate นะครับ ก็คาดการณ์ปีนี้เนี่ย เขาจะมีการขยายนะครับสาขาของ Office Mate นะครับ แล้วก็ B2S นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 7 แห่งแล้วก็ 12 แห่งตามลำดับนะฮะซึ่งจะทำให้มีสาขารวมนะครับ สิ้นปีของตัว OFM เนี่ยอยู่ที่ 56 แห่ง แล้วก็ตัว B2S อยู่ที่ 97 แห่งนะครับ โดยอาจมีการขยายสาขาเพิ่มเติมถ้าเจอทำเลที่เหมาะแก่การขายมากกว่านะครับ บริษัทคาดจะใช้เงินลงทุนประมาณ 30-550 ล้านบาทในการขยายสาขานะฮะโดยเน้นการเปิด Lifestyle Store เพิ่มนะครับ เนื่องจากสามารถสร้างยอดขายต่อใบเสร็จได้สูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็วางแผนต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเน้นธุรกิจออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยปัจจุบันมีการเปิดตัวเว็บไซต์ขายสินค้าของเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็โรบินสันแล้วนะครับ แต่ก็จะเน้นเปิดตัว ในเดือน 8 นะฮะเนื่องจากต้องรอคลังสินค้าออนไลน์สร้างเสร็จก่อนนะครับ โดยตั้งเป้ายอดขายออนไลน์ปีละ 300-500 ล้านบาทนะครับ ทางฝ่ายจะมีการปรับประมาณการใหม่เนื่องจากมองธุรกิจออนไลน์ของตัวบริษัทเนี่ยต้องรอความชัดเจนหลังเปิดตัวใหญ่ในช่วงของเดือน 8 ก่อนนะครับ หลังจากธุรกิจนี้เนี่ยในปัจจุบันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ